วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตําบลบางช้างอําเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะ พระอยยูลายภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณนะนี้เป็นพระประทานหล่อด,ด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางคัสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพอรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักมีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ าติโย,ยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท,ท่านแวะมากราบหลวงพ่อ,อยูไรที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ําท่าจีนแม่น้ําสายมังกราตาโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอก,กับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญจเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรอ,องค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบาร,รมีให้กับตัวเองจะได้จเจริญรุ่งเรืองยิ่ง ขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบาร,รมีธรรมขององค์พระยูัยภยัยสัจทยครุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบาร,รมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้าทางวัดธรรมปัญญารามบางมง่วงได้เปิดให้สักการะบูชา รัโพธิสัตว์ควรอิมปางเสวยสุขอิริยาบทนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตการที่เราได้มาทำบุญที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงแห่งนี้หลายๆท่านจะรู้สึกถึงความอิ่มบุญสดชื่นสุขก,กายสบายใจ ได้หลีกหนีความวุ่นวายระที่วัดธรรมปัญญารามบางมง่วงห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่นติดริมแม่น้ำท่าจีนซึ่งวัดธรรมปัญญารามบางมง่วงก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยค่ะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกทกท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยูลยภัยสัตว์กุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรมเป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์คือการนอนยิ้มอย่างมีสุขคุณผู้ชมสามารถมากราบมาไหว้ขอพอรท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องสุขภาพขอแนะนำว่าให้ขอพอรท่านด้วยการถวายผลไม้สดสีเขียวนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักครั้งหากหวังเสวยสุข นวัดธรรมปัญญารางบางม่วงอำเภอสํารานจังหวัดนครปฐมค่ะ